ช่วงแนวโจทย์ฮิตเป็นช่วงที่พี่ยูสกัดนะคะ โจทย์จากข้อสอบวิชาภาษาไทยเรื่องโวหารการเขียนก็คือที่เป็นดาวดวงเด่นในแต่ละ EP นั่นแหละ มาให้น้องๆได้ดูว่าแต่ละสนามกรรมการใช้คำว่าอะไร มีประเด็นลูกเล่นลูกล่อลูกชนปลีกย่อยเงื่อนไขอะไร เติมเข้าไปให้ในโจทย์หรือเปล่า อันนี้ตัดตอนมานะคะ จากโจทย์ยาวๆ โจทย์เต็มๆ หลายๆ ข้อคัดสรรมาให้ มาดูกันที่แนวข้อสอบนะคะสำหรับน้องๆประถมก่อน อย่างเช่น O-NET นะคะป.6 แล้วก็ไปจนกระทั่งน้องม.ต้นคือ O-NET ม.3 ข้อถามคล้ายๆกันนะคะ โจทย์เป็นแบบนี้ค่ะ ข้อความข้างต้นกำหนดข้อความมาให้ ใช้โวหารประเภทใดในการเขียน ก็จะเจอคำสำคัญนั่นคือคำว่า โวหารการเขียนนะคะ โวหารการเขียนกับโวหารภาพพจน์ไม่เหมือนกันนะคะ โวหารภาพพจน์อันนั้นเราจะไปเรียนอยู่ในเรื่องภาษาวรรณศิลป์หรือความงามทางภาษาในบทร้อยกรองหรือคำประพันธ์นะคะสำหรับโวหารการเขียนเนี่ยน้องๆก็คงจะเคยคุ้นหูคุ้นตานะคะ กันมาแล้วอย่างเช่นโวหารบรรยายหรือบรรยายโวหาร โวหารพรรณนาหรือพรรณนาโวหารเคยได้ยินใช่ไหมโวหารอธิบายหรืออธิบายโวหาร บางโรงเรียนก็จะสอนเทศนาโวหารสาธกโวหารเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าข้อสอบชอบออกจริง ๆ ในแต่ละสนามแล้วถ้าไปดูเนี่ยนะคะ กรรมการจะเน้นที่ 3 โวหารนะคะ กรรมการจะเน้นที่ 3 โวหารพี่แอบเติมให้นิดนึงนะคะ โวหารการเขียนที่มักออกสอบนะโวหารการเขียน ถ้าถามว่ามีโวหารย่อยๆอะไรบ้างที่ออกสอบบ่อยนะคะก็จะใส่ดาวเลยค่ะ ทั้งหมดมีอยู่ 3 โวหารนั่นคือบรรยาย โวหารหรือโวหารบรรยายนะคะ keyword หลักคือคำว่าบรรยาย ถัดมาก็คือนะพรรณนาโวหารหรือโวหารพรรณนานะและอธิบายโวหารหรือโวหารอธิบาย อันนี้คือ 3 โวหารที่ข้อสอบชอบออกกรรมการเหมือนนัดกันนะคะว่าต้องออกต้องวัดความรู้3โวหารนี้นะอ่ะโอเค ต่อไปไปดูที่โอเน็ตป.6 นะคะน้องประถม บทร้อยกรองข้างต้นเป็นโวหารประเภทใด เราเรียนเรื่องโวหารเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องวิเคราะห์แต่เฉพาะข้อความที่เขียนด้วยร้อยแก้ว ถ้าเป็นร้อยกรองนะคะ คือข้อเขียนหรืองานเขียนที่บังคับฉันทลักษณ์อย่างเช่นจำนวนคำจำนวนวรรคนะคะ การส่งสัมผัสนะตำแหน่งคำเอกคำโทตำแหน่งคำครุหรือตำแหน่งคำละหุอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าใช้โวหารการเขียนแบบไหนบรรยายพรรณนาหรืออธิบายนะคะ อยู่ในบทร้อยกรองก็ได้ ทีนี้ keyword หลักก็ยังคงเป็นคำเดิมก็คือโวหาร นะคะเป็นโวหารนะถัดมาโอเน็ตม.3 ถามว่าอะไรคัดมาให้ดูข้อความข้างต้น โดดเด่นในการใช้โวหารประเภทใดในการเขียนน้องจะเห็นว่าข้อสอบเนี่ยจะยาวจะสั้นจะสั้นจะยาวยังไงก็แล้วแต่ keyword หลักยังคงทำไมคะ ยังคงเหมือนเดิมยังคงคล้ายกันสังเกตไหมเพราะฉะนั้นให้ดูแนวโจทย์จะได้เห็นว่า keyword หลักคืออะไรเวลาเจอโจทย์แม้ว่าจะแตกต่างหรือยาวกว่าที่เคยเจอแต่ถ้า keyword หลักๆที่จะต้องวิเคราะห์เหมือนเดิมก็ให้มั่นใจว่าที่เรียนหรือที่รู้มาวงเล็บถ้าอ่านมาจริงและจำได้ก็น่าจะทำได้ด้วยนะคะไปดูที่โอเน็ตม.3 อีกสักตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่าข้อความตอนใดใช้พรรณนาโวหารแทนที่จะกำหนดนะคะโวหารแบบกว้างๆมานะว่าใช้โวหารอะไรทีนี้เขาใช้วิธีการ specific จำเพาะเจาะจงลงไปเลยว่าจะเอาพรรณนาโวหารค่ะงั้นแปลว่า concept ของโวหารประเภทต่างๆที่ข้อสอบชอบออกเช่นบรรยายพรรณนาอธิบาย concept หลักเป็นแบบไหนเขียนยังไงใช้ภาษาแบบใดจึงจะเรียกว่าเป็นโวหารแต่ละประเภทโวหารแต่ละชนิดนั้นอันนี้ก็ต้องแม่นก็ต้องเป๊ะไม่อย่างนั้นจำแต่ชื่อได้วิเคราะห์ข้อสอบไม่ได้นะคะมันต้องมี concept หลักด้วยสำหรับลักษณะงานเขียนของแต่ละโวหารและไปดูที่ตัวอย่างนะภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎระดับม.ต้นโจทย์บอกว่าอะไรกรรมการบอกแบบนี้ค่ะข้อใดเป็นการเขียนแบบบรรยายโวหารน้องเห็นไหมว่าวนกันอยู่ในสามโวหารที่พี่ยูบอกเห็นไหมคะบรรยายพรรณนาอธิบายอธิบายพรรณนาบรรยายอยู่เท่านี้นะถัดมาตัวอย่างถัดไปอันนี้ออกหลายสนามหน่อยแนวโจทย์แบบนี้ออกหลายสนามนะเพชรยอดมงกุฎม.ต้นนะโอเน็ตม.6 ภาษาไทยวิชาสามัญข้อใดเป็นพรรณนาโวหารมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะเหมือนเป็นตัวละครสำคัญนะคะที่อยู่ในเรื่องนี้ประเด็นนี้3ตัวอย่างสุดท้ายเพชรยอดมงกุฎม.ปลายถามว่าข้อความข้างต้นใช้โวหารการเขียนแบบใดอันนี้เรียกว่าถามแบบกว้างนะถามแบบกว้างเราก็ต้องรู้ทุกประเภทของโวหารนะคะเป็นโวหารการเขียนแบบไหนอย่าลืมนะคะออก3โวหารคือบรรยายพรรณนาอธิบายที่มักออกสอบนะถัดมาค่ะตัวอย่างรองสุดท้ายข้อใดใช้โวหารการเขียนต่างกับข้ออื่นเพชรยอดม.ปลายนะคะโอเน็ตม.6 ยังคงใช้คำว่าโวหารการเขียนแต่ว่ามีเงื่อนไขพิเศษตรงนี้ต้องระวังนะคะก็คือต่างกับนะต่างจากข้ออื่นๆนั่นเองและตัวอย่างสุดท้ายนะคะโอเน็ตม.6 ภาษาไทยวิชาสามัญข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีอธิบายตามข้อใดน้องจะเห็นว่าโจทย์นะมันมีความลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ควรจะต้องโฟกัสนะจับจุดให้ได้เวลาทำข้อสอบจะได้ทำไมคะสะดุดเจอแต่เรื่องที่อ่านไปทำข้อสอบเก่าย้อนหลังจะรู้ว่าควรจะต้องอ่านประเด็นไหนเพื่อให้ครอบคลุมที่เคยออกมาก่อนหน้าน้องครับตรงนี้ข้อสอบถามนะคะวิธีอธิบายคำว่าอธิบายตรงนี้ก็ยังคงเป็นนะเรื่องของโวหารการเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการเพิ่มเติม ใส่รายละเอียด detail ลงไป นั่นก็คือวิธีการอธิบาย ซึ่งถ้าเป็นพี่ม.ปลายเรียนมาแล้วนะคะ ว่าวิธีการอธิบายก็จะมีทั้งหมด 5 วิธีย่อยเช่นการนิยาม การยกตัวอย่าง การแสดงเหตุผลหรือชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กัน การเปรียบเทียบนะประเด็นที่เหมือนประเด็นที่แตกต่าง และวิธีการสุดท้ายก็คือการชี้แจงตามลำดับขั้น เหมาะกับเรื่องที่ต้องทำตามขั้นตอนข้ามขั้นไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ตรงนี้คือลักษณะหรือตัวอย่างแนวข้อสอบแนวโจทย์ฮิตที่อยู่ในแต่ละระดับแต่ละสนามสำคัญต่างๆ โอเค จบที่แนวโจทย์ฮิต
Ultimate Thai New Version ยกเครื่องใหม่ พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแบบครบเข้ม ครอบคลุมเนื้อหาภาษาไทย ตามหลักสูตรและ Test Blueprint สกัดเนื้อหาที่จำเป็น ปักหมุดครบประเด็นที่เคยออกสอบ ตะลุยโจทย์คัดสรรหลากปี เพิ่มความมั่นใจเต็มที่ด้วยโจทย์เก็ง จัดกระบวนท่าวิธีคิดด้วย Harmonic Memo สมัครวันนี้รับฟรีสิทธิ์ทดลองสอบ VP Test for TCAS 66 สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่วีทุกสาขา